ตอนนี้นะครับที่สนามเซปักตะกร้อก็มีการทำการแข่งขันกันอยู่นะครับ
เว้ย
ระหว่าง ตำรวจกับอาวุโสนะครับ คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปนะครับ
สองศูนย์
ตลาดนัดกับกำปงนาให้นะครับก็ให้เตรียมพร้อมด้วยสำหรับฟุตบอลคู่ต่อไปนะครับ
หนึ่งสอง
คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปคู่สุดท้ายนะครับคู่ต่อไปให้ท่านเตรียมพร้อมด้วยนะครับสำหรับฟุตบอล
สามหนึ่ง
ดี
ส่วนที่สนามเซปักตะกร้อ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นรอบที่สองนะครับก็ เราก็จะเริ่มประมาณตั้งแต่เก้าโมงนะครับ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ในช่วงภาคบ่ายนะครับก็จะมีการแข่งขันชักเย่อนะครับ
ดีดีดี
ตอนนี้นะครับที่สนามฟุตบอลก็คู่ต่อไปนะครับอาปงนาให้กับ กับพลนาให้กับ ตลาดนัดให้เตรียมพร้อมด้วยนะครับ
เอาชัวร์หน่อยป๊อดชัวร์หน่อย
ส่วนที่สนามตะกร้อก็ไม่มีแดดเลยนะครับเมื่อสักครู่ก็ออกมาแล้วนะครับ
ดี
สำหรับในสายนี้นะครับจะไปเจอกับในสาย A เจอ B C เจอ D นะครับสำหรับโปรแกรมในรอบที่สองนะครับ
เฮ้ย
ที่หนึ่งที่หนึ่งสาย C ก็จะไปพบกับที่สองสาย D นะครับที่สองสายที่หนึ่ง D พบกับที่สอง C นะครับก็โปรแกรมการแข่งขันนะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับสาย A นั้นก็ประกอบด้วยอาวุโสบ้านเกาะก็เข้ารอบกันไปนะครับ
ดี
สำหรับในสาย A นะครับทีมที่เป็นที่หนึ่งในสาย A คือบ้านเกาะนะครับ จะแข่งเป็นคู่แรกจะพบกับบางโงตาเยนะครับในวันพรุ่งนี้
ดี
ที่หนึ่งสายบีนั้นนาเตยนะครับนาเตย นาเตยก็จะไปพบกับ อาวุโสนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้คู่แล้วนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ดีป๊อด
ตอนนี้นะครับก็การแข่งขันนะครับก็คู่ระหว่าง ปูราติงีเสื้อสีน้ำเงิน
ดีป๊อดดีดี
กับ เสื้อสีแดงจากกำบลบุเกะนะครับก็ในสายนี้นะครับก็ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับคู่แรกก็เป็น บ้านเกาะกับบางโนตาเยนะครับคู่ที่สองนั้นนาเตยกับอาวุโสนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ ดูเกณฑ์การแข่งขันในรอบสองนะครับเราใช้ระบบน็อกเอาท์นะครับเสมอตัดสินด้วยการยิงจุดโทษนะครับ
ดีดีดี
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังทีมฟุตบอลนะครับ ให้ท่านรักษาเวลาด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
เก้า
ซึ่งเป็นรอบสองรอบน็อกเอาท์นะครับในรอบสองรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ คู่แรกนั้นเป็นบ้าน เกาะกับบาง
Ah, buku cek wak wak ni now.
โนตาเย คู่ที่สองนาเตยกับอาวุโสนะครับให้ท่านเตรียมตัวนักกีฬาด้วย
สิบเอ็ด
สำหรับในสายดีนะครับในสายซีนั้นนะครับก็กำลังทำการแข่งขันกันอยู่ครับ
เก้า
ทำเองบูมกินเองกินเอง
ยังไม่จบนะครับ
ดี
ที่หนึ่งสาย C นั้นจะต้องไปพบกับที่สองสาย D นะครับ ก็สาย C ก็จะมีบ้านเกาะกับกับพงบุเก้ปุรา
ชัวชัวบอสชัวชัว ผ่านก่อน
สิบ
ตี
สิบเอ็ด
สาย D ก็มีสารเก่ากับบนให้และก็ตลาดนัดนะครับ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
หล่อนแล้วก็
ตอนนี้นะครับก็เรามาชมกันต่อนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ คู่ที่สองในช่วงภาคบ่ายนะครับคู่ต่อไปนั้นตลาดนัดกับกัมพูชาให้ท่านเตรียมพร้อมด้วยนะครับ
สิบสอง สิบ เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตอนนี้นะครับสกอร์ก็ยังไม่ขยับนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์กันอยู่สำหรับคู่นี้นะครับ
เล่นไปเล่นไป สิบสามสิบ
บอลเบาๆมาให้กับหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดได้บอลส่งต่อมาให้กับหมายเลขสี่
ยกยกภูมิยก
หมายเลขสี่ของกัมพูชาได้บอลอยู่กระชากมาแล้วให้กับหมายเลขสี่หมายเลขสี่ส่งต่อ